สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับพบผมครั้งใน Cross กับ Cross Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV นะพวกพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ ROV ที่น่าสนใจมาให้ดูกันนะฮะก่อนที่จะดูคอนเทนต์ในวันนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยและอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับถ้าใครมีเวลาน้อยแนะนำว่าเร่งวิดีโอเป็นคูณ2นะจ๊ะและคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ ROV Info การฉลองอัปเดตครบ 5 ปี ROV Battlefield 4.0 รุ่งอรุณแห่งการกำเนิดใหม่ ชื่อยาวสุดนะไม่เคยพูดอะไรยาวขนาดนี้มาก่อนนะครับซึ่งอันนี้นะจะเป็นการอัปเดต Battlefield 4.0 ที่ใครหลายคนเนี่ยตั้งตารอนะเพราะว่ามันเป็นการอัปเดตแบบยกเครื่องเลยอะซึ่งแบบ Battlefield 4.0 เนี่ยมันต่อยอดมาจาก Battlefield 3.0 ที่ออกมาประมาณ 2 ปีก่อนนะครับถ้าหากใครอยากดูรายละเอียดในตอนนั้นพี่เนี่ยได้เคยทำเอาไว้สามารถไปดูได้นะฮะซึ่งอย่างที่บอกว่าการอัปเดตครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มากนะทุกๆอย่างในเกมคือมันเปลี่ยนไปเยอะมากเหมือนเราเนี่ยได้เล่นเกมใหม่กันเลยนะครับ3คำสำหรับ Battlefield 4.0 ของพี่ก็คือสวยสดมันนะครับภาพสวยมีความสดใหม่แถมเล่นมันสุดๆซึ่งวันนี้พี่ก็จะเอาข้อมูลจาก Garena Official มาให้ดูกันว่ารายละเอียดของ Battlefield 4.0 เพื่อเก็บเป็น Memory ในช่วงนี้เนี่ยว่าตัวเกมเนี่ยมีการอัปเดตแล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับหัวข้อแรกเดี๋ยวเราไปดู Background นะวิวัฒนาการสไตล์การออกแบบ Battlefield กันก่อนนะครับซึ่งตัวเลข 4.0 เนี่ยมันหมายถึง map ในเกมเนี่ยเปลี่ยนมาถึง 4 ครั้งแล้วนะครับซึ่งแต่ละครั้งในการเปลี่ยนเนี่ยทำให้เราว้าวแล้วก็มีอะไรสดๆใหม่ๆมาตลอดนะครับซึ่งไอเดียในการออกแบบสมรภูมิเนี่ยผู้พัฒนาบอกว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากมากเขาได้ระดมความคิดและสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าธีมของ Battlefield เนี่ยจะไม่ทำให้มันโดดเด่นไปด้านใดด้านหนึ่งหรือแสดงถึงฮีโร่ตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปดังนั้นเนี่ยผู้พัฒนาจึงออกแบบให้แบบมีกลิ่นอายของหลายๆอย่างเนี่ยผสมกันไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์ศิลปะสถาปัตยกรรมและก็มหากาพย์ของ ROV นั่นเองครับในส่วนนี้นะครับคนที่เสพเนื้อเรื่องอย่างพี่เนี่ยจะแบบมีความอินแล้วก็เข้าใจว่าแต่ละสิ่งปลูกสร้างที่เขาทำมาเนี่ยมันอยู่ฝั่งไหนมันคืออะไรนะครับซึ่งดูจากรูปนี้นะน้องๆตั้งแต่ 1.0 2.0 3.0 4.0 เนี่ย map มันจะเริ่มมีความ smooth แล้วก็มีความสมดุลมากขึ้นเห็นไหมซึ่งคอนเซปต์ใน map 4.0 นี้นะครับผู้พัฒนาเนี่ยอยากให้สมรภูมิเนี่ยดูมีความแฟนตาซีสดใหม่เป็นธรรมชาติและมีมนต์ขลังแล้วก็โทนของสี map เนี่ยความสดใสเนี่ยจะลดลงจาก map เก่าเนาะแต่ว่ามันจะดู smooth แล้วก็สบายตามากขึ้นนะฮะซึ่งถ้ากล่าวถึง Battlefield ของ ROV เนี่ยจากคลิปก่อนๆเนี่ยถ้าใครเคยจำกันได้พี่จะบอกว่าทุกอย่างมันจะเชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องเหมือนกับตอนเวอร์ชัน 3.0 ใช่ไหมในตอนนั้นเนี่ยการกลับมาของ Warcraft ทำให้สถานที่ต่างๆของอาร์นอเนี่ยเปลี่ยนไปทำให้เกิด map 3.0 นะซึ่งใน map 4.0 ก็เช่นกันนะครับจากข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยการปรากฏตัวของ God Slayer กับ Holy Dragon เนี่ยมันทำให้สถานที่ต่างๆในอาร์นอเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับทำให้เกิด map นี้ขึ้นมานะครับโดยที่ตัวเกมเนี่ยใช้คำว่ารุ่งอรุณแห่งการกำเนิดใหม่นั่นเองปริศนาอีกเยอะมากนะสำหรับเนื้อเรื่องเราก็ต้องคอยติดตามกันไปนะฮะต่อมาในหัวข้อที่2นะจะเป็นรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงใน Battlefield 4.0 ถือว่าเป็น main course ของคลิปนี้นะครับบอกเลยว่ามันเยอะมากนะมีหลายส่วนเนี่ยทั้งน่าตื่นเต้นสดใหม่แล้วก็น่าสนใจม มากๆ พี่ก็จะเอามาให้ดูทีละส่วนนะ ส่วนแรกจะเป็นโมเดลของน้ำพุบ่อเกิดป้อมรูปแบบใหม่ แล้วก็บริเวณโซน buff ฟ้า buff แดงนะครับ ซึ่งจากหัวข้อที่แล้ว background เนี่ยผู้พัฒนาได้กำหนดธีมมาแล้วว่าจะทำเป็นเวทมนต์มีความเป็นมนต์ขลังมีความเป็น ROV ใช่ปะพอเขาได้ธีมนั้นมาแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องคิดต่อก็คือดีไซน์บ่อเกิดหรือว่าน้ำพุนั่นเองฮะซึ่งเจมก็หวังว่าบ่อเกิดหรือน้ำพุนี้เนี่ยจะแสดงถึงความเป็นธรรมชาติความเป็น ROV มากขึ้นเหมือนเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในอาร์ธนอจริงๆเลยนะครับซึ่งเมื่อก่อนนะจาก Battlefield 3.0 เนี่ยบ่อเกิดของทั้ง2สีเนี่ยมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับแต่อันใหม่เนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนสุดๆ แล้วก็สวยขึ้นแบบโคตรๆอ่ะสวยจริงอะไรจริงนะครับในด้านของสีน้ำเงินเนี่ยบ่อเกิดมันเหมือนน้ำพุแห่งชีวิตนะจะมีความเป็นธรรมชาติที่สวยงาม มีเวทมนต์ต่างๆ แล้วก็รูปทรงเนี่ยจะเป็นรูปทรงโค้งมนนะครับในส่วนของบ่อเกิดสีแดงเนี่ยจะมีความน่าเกรงขามรูปทรงเป็นเรขาคณิต จะเห็นได้ว่าทั้งสองฝ่ายสองสีเนี่ยมีสไตล์ที่แตกต่างกันชัดเจน แต่ละฝ่ายเนี่ยก็ express ถึงความทรงพลังไม่ได้มีฝ่ายไหนด้อยกว่าใครนะฮะซึ่งสิ่งนี้ GM ก็คาดหวังว่าผู้เล่นอย่างเราเนี่ยจะรู้สึกอินแล้วก็ประทับใจกับสมรภูมินี้นะครับภาพแรกมันต้องประทับใจสุดๆนะฮะแล้วพอสังเกตที่ป้อมใหญ่เนี่ยก็จะมีdetail เล็กๆน้อยๆที่แสดงออกถึงธีมของแต่ละสีชัดเจนนะฮะไม่พอเท่านั้นทางเดินหลังจากป้อมใหญ่เนี่ยก็ออกแบบให้มันเข้ากันอีกโอ้โหสุดยอดแล้วก็ใส่ใจมากๆเลยนะฮะนอกจากน้ำพุบ่อเกิดแล้วก็ป้อมใหญ่รูปแบบใหม่ทางเดินต่างๆแล้วเนี่ยเขายังมีการออกแบบบริเวณโซน buff ฟ้า buff แดงใหม่เห็นไหมสวยงามมากๆนะรวมไปถึงโมเดลป้อมย่อยของทั้งสองสีแตกต่างกันชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆ รวมถึงมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของฮิวหลังป้อมใหม่ให้เราเนี่ยรู้สึกถึงความสดใสแบบ refresh ขึ้นมานะเพิ่มเลือดนะฮะหัวข้อต่อไปนะจะเป็นการย้ายตำแหน่งของ Spirit Sentinel จาก map เก่าเนี่ย GM มองว่าบทบาทของ Spirit Sentinel เนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ ดังนั้นเขาจึงย้ายมันไปอยู่ที่ขอบมุม map ทาง offlane เลยฮะย้ายตำแหน่งไม่พอนะยังเปลี่ยนเงื่อนไข buff ยับเลยคือแบบเหมือนลื้อใหม่มาหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเกิดเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเกิด 70 วินาที refresh 120 วินาที แล้วก็จะไม่ refresh หลังจาก 8 นาทีนะครับเงินที่ได้หลังจากการจัดการ Spirit Sentinel จะเยอะขึ้นแต่มีเงื่อนไขรวมถึงเอฟเฟกต์หลังสังหารด้วยนะครับจะมีการเพิ่มการฟื้นฟู HP แล้วก็เพิ่มโบนัสเหรียญทองแก่ unit ทั้งหมดที่อยู่ในขอบเขต หลังจากสังหาร 1.5 วิ และที่สำคัญอีกอย่างก็คือการเอา Cruise Eagle หรือนกนำทางเนี่ยออกจากแม่น้ำเลน Dark Slayer โอ้โหอันนี้นะเป็นการเปลี่ยนการเล่นแล้วก็เป็นการทดสอบฝีมือ offlane มากๆเลยนะ ถ้าใครได้ Spirit Sentinel เนี่ยได้เปรียบเนี่ยชนะเลนง่ายเลยนะครับใครเป็น main offlane เนี่ยแนะนำว่าไปปรับตัวให้ชินนะครับนกเช็คป่าก็ไม่มีนะฮะเหมือนตัวเกมเนี่ยอยากให้เลนนี้เป็นเลนที่ต้องมาบวกกันอ่ะดังนั้นก็ต้องแบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับการเปลี่ยนแปลงหัวข้อต่อไปก็คือจุดเกิดของมังกรแสงและมังกรแห่งความมืด ในการออกแบบเนี่ยผู้พัฒนาจะเน้นเรื่องแสงและความมืดเป็นธีมเนื้อเรื่องในปีนี้นะครับดังนั้นบ่อมังกรทั้งสองด้านของ map เนี่ยก็ล้อตามนี้เลยมังกรแห่งแสงเนี่ยลักษณะโมเดลจะทำให้ดูสมมาตรดูสว่างสว่างรู้สึกถึงความ holy light ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยครับในส่วนของบ่อมังกรแรกเกิดในบ่อ Dark Slayer เนี่ยจะทำให้รู้สึกถึงพลังความมืดจะมีออร่าสีม่วงสีม่วงให้เห็นถึงความเป็นปีศาจนะฮะหัวข้อถัดไปก็คือการปรับพื้นที่ของเลน Abyssal Dragon และ Dark Slayer ในปัจจุบันเนี่ยการแยกประสบการณ์ในสมรภูมิในแต่ละตำแหน่งเนี่ยยังไม่มีความเป็นเอกลักษณ์มากพอ ดังนั้นผู้พัฒนาก็ได้ปรับตำแหน่งของพุ่มหญ้าและป้อม โดยหวังว่าจะเป็น ลักษณะ signature ของแต่ละเลนและสะท้อนความต้องการเบื้องต้นของแต่ละตำแหน่งในเลนนั้นๆนะฮะในส่วนของเลน Abyssal Dragon เนี่ยจะเน้นการป้องกัน ผู้พัฒนาจึงปรับป้อมด้านนอก ลดความยาวของหญ้าด้านข้าง และเพิ่มระยะห่างจากป้อมไปยังหญ้าด้านข้างเนี่ยฮะและในส่วนของเลน Dark Slayer เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาเน้นการเผชิญหน้าครับต้องสู้กันนะครับดังนั้นนะครับผู้พัฒนาจึงลดระยะจากป้อมไปยังหญ้าด้านข้างเนี่ยฮะหัวข้อถัดไปเป็นวิวัฒนาการของเทคโนโลยีแสดงผล หัวข้อนี้บอกเลยว่าโคตรสำคัญ เพราะว่าภาพจะสวยไม่สวยมันอยู่ที่การ render อันนี้นะฮะซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยได้บอกว่านอกจากการปรับปรุงเรื่องโมเดลสถาปัตยกรรมที่เราได้เห็นต่างๆที่พี่พูดมาหลายๆข้อแล้วเนี่ยผู้พัฒนายังมีการนำเทคโนโลยีการ render PBR 2.0 มาใช้เพื่อแสดงการสะท้อนแสงของวัตถุในฉาก แล้วก็เพิ่มความโปร่งใสของแสงได้ดีขึ้นนะครับและนอกจากนั้นครับเทคโนโลยีการหักเหของแสงก็ถูกนำมาใช้ในการสร้างความแตกต่างบนพื้นน้ำและการสะท้อนของท้องฟ้าบนผิวน้ำทำให้เราเนี่ยเห็นว่า map เนี่ยมีความสมจริงมากขึ้นนะครับบอกเลยใครมือถือสเปคสูงๆปรับสุดไปเลยนะภาพฟินๆสวยๆนะฮะซึ่งเทคโนโลยี PBR 2.0 เนี่ยน่าจะต่อยอดมาจาก 1.0 ที่เขาใช้ใน map Battlefield 3.0 นั่นเองนะฮะสวยขึ้นจริงเป๊ะขึ้นจริงกริบขึ้นจริงนะบอกเลย ต่อมานะเป็นหัวข้อสำคัญอีกอันในวันนี้แล้วก็เป็นไฮไลท์ที่หลายๆคนนี่อยากจะรู้นะครับนั่นก็คือการพัฒนาของมังกรแห่งแสงและมังกรแห่งความมืดนะครับ New Abyssal Dragon แล้วก็ Dark Slayer นั่นเอง จากที่เราเล่นเกม ROV มาเนี่ยเราก็จะรู้ว่าทั้ง Abyssal Dragon และ Dark Slayer เนี่ยเป็น 2 Objective ใหญ่ที่ใช้ชี้เป็นชี้ตายในเกมแพ้ชนะบางทีก็เพราะตัวนี้ใช่ไหมดังนั้นใน map Battlefield 4.0 เนี่ยมันก็ได้มีการ renew หรือปรับทั้ง 2 Objective นี้นะให้เข้ากับเนื้อเรื่องนะฮะอันแรกเดี๋ยวเราไปดูที่ Abyssal Dragon กันก่อนนะครับใน map นี้เนี่ยจะมี 2 ร่างนะครับร่างแรกก็คือ Abyssal Dragon ร่างที่ 2 ก็คือ Holy Dragon ส่วน Dark Slayer เนี่ยจะมี 3 ร่างนะครับร่างแรกคือ Dark Slayer ร่างที่ 2 คือ Infinite Slayer และร่างที่ 3 คือ God Slayer เนี่ยฮะมาส่วนแรกเรามาดูการออกแบบ Abyssal Dragon และ Holy Dragon กันก่อนนะครับในส่วนของ Abyssal Dragon เนี่ยผู้พัฒนาเนี่ยจะเน้นให้รู้สึกถึงความเป็นผู้พิทักษ์แล้วก็ความเป็นแสงสว่างส่งผลให้มังกรเนี่ยจะมีลายเส้นที่โค้งมนแล้วก็มีสีสดใสนะฮะในส่วนของ Abyssal Dragon เนี่ยจะปรากฏใน map ตอนนาทีที่ 2 ของเกม แล้วก็จะ refresh ทุก 3 นาทีหลังจากถูกสังหาร ต่อมาจะเป็น Holy Dragon นะครับลักษณะของมังกร Holy Dragon เนี่ยจะเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังมากขึ้น ผู้พัฒนาเนี่ยหวังว่าตัวนี้เนี่ยจะแสดงถึงความยิ่งใหญ่ในฐานะ ผู้พิทักษ์ด้วยปีกที่ใหญ่ขึ้นนะฮะปีกรักนั่นเองนะปีกกลางเหินไปไม่มีวันแผ่วปลายนะครับและร่างของ Holy Dragon เนี่ยจะสว่างกว่าร่างแรกแล้วก็มีลายเส้นที่เรียบร้อย Holy Dragon เนี่ยจะปรากฏในสมรภูมิในนาทีที่ 8 ของเกม แล้วก็จะถูก refresh ทุก 3 นาทีหลังจากถูกสังหาร เมื่อในเวลา 15 นาทีของเกม Holy Dragon จะไม่ refresh นะฮะรู้คร่าวๆทั้ง 2 ตัวไปแล้วเนี่ยคราวนี้เรามาดู buff กันดีกว่าว่าถ้าหากสังหารได้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งเอฟเฟกหลังจากการสังหาร Abyssal Dragon และ Holy Dragon เนี่ยมันจะมีส่วนที่คล้ายกันแล้วก็ Holy Dragon เนี่ยจะ advance กว่าก็คือถ้าฆ่าทั้ง 2 ตัวได้เนี่ยทั้งทีมจะได้รับ buff Lightning Thunder ฮะซึ่ง buff นี้นอกจากเงินแล้วเนี่ยมันจะทำให้การโจมตีเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 30% ให้แก่ creep ป่าและ monster ป่าเป็นเวลา 90 วินาทีแล้วก็ถ้าหากเราสังหาร Holy Dragon เนี่ยนอกจาก buff Lightning Thunder แล้วเนี่ยเราจะสามารถสร้างความเสียหายเป็นโบนัส damage เพิ่มเติมจากฮีโร่นะคิดเป็น 5% ของ Max HP ของเป้าหมายเป็นเวลา 90 วินาทีนะ cooldown 3 วิรู้ฝั่งแสงไปแล้วเรามารู้ฝั่ง Dark กันบ้างนะเริ่มกันที่ Dark Slayer และ Infinite Slayer กันก่อนนะครับอันแรกเรามาดูการออกแบบกันก่อนนะ Dark Slayer ทั้ง2ร่างเนี่ยผู้พัฒนาอยากจะให้เราเนี่ยรู้สึกถึงความมืดนะครับแล้วก็การที่เขาแยกเป็น2ร่างเนี่ยเพราะว่าผู้พัฒนาเนี่ยอยากจะให้ผู้เล่นเนี่ยให้ความสำคัญกับ Dark Slayer ในทุกช่วงเวลาพอ buff มันไม่เหมือนกันนะฮะในส่วนของ Dark Slayer เนี่ยคอนเซปต์ก็คือเป็นสัตว์ร้ายแห่งความโกลาหลแล้วก็มีความแบบ origi อะไรอย่างเงี้ยมีความดั้งเดิมเป็นสัตว์ร้ายแต่ในส่วนของ Infinite Slayer เนี่ยผู้พัฒนาเนี่ยอยากจะให้ความรู้สึกแบบเป็น Dark Slayer ที่ up level ขึ้นมาเก่งขึ้นน่ากลัวขึ้นนะฮะและนอกจากคอนเซปต์ไปแล้วนะเรามาดูเอฟเฟกต์หลังจากสังหารทั้ง2ตัวกันนะครับมาเริ่มที่ Dark Slayer ตัวเริ่มต้นกันก่อน Dark Slayer เนี่ยจะปรากฏตัวในสมรภูมิในนาทีที่ 2 ของเกมแล้วก็จะ refresh ทุก 3 นาทีหลังจากการสังหารถ้าหากเอาชนะ Dark Slayer ได้เนี่ยทั้งทีมจะได้ buff Dark Slayer Power 1 ซึ่ง buff นี้เนี่ยจะเพิ่มโบนัสความเสียหายถ้าหากเราไปโจมตีป้อมของศัตรูเป็นเวลา 90 วินาทีซึ่งต่อมาเป็น Infinite Slayer นะครับซึ่งตัวนี้จะปรากฏใน map เนี่ยในนาทีที่ 8 ของเกมแล้วก็จะ refresh ทุก 3 นาทีหลังจากการสังหารถ้าสังหารได้เนี่ยทีมจะได้ buff Dark Slayer Power 2 ซึ่ง buff นี้จะต่างจาก Power 1 นะ Power 2 เนี่ยนอกจากเงินที่ได้แล้วเนี่ยทั้งทีมเราจะได้การเพิ่มเกราะกายภาพเกราะเวทแล้วก็ฟื้นฟู HP ทุก 1 วินาทีเป็นเวลา 90 วินาทีนะครับแล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยผู้ที่สังหาร Infinite Slayer สามารถเรียกเขาออกมาโจมตีป้อมศัตรูได้อารมณ์เหมือนเรียก Drake ใน map เก่าอ่ะพูดถึง 2 ร่างไปแล้วไม่พูดถึงร่างที่ 3 ไม่ได้นั่นก็คือ God Slayer นะครับซึ่งในร่างนี้เนี่ยผู้พัฒนาเนี่ยหวังว่าอยากจะให้เราเนี่ยรู้สึกถึงว่าเขาเนี่ยเป็นราชาปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดในสมรภูมิจากข้อมูลนี้บอกเลยว่าเขาเนี่ยเป็นปีศาจพลังความมืดที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับในเนื้อเรื่องก็น่าติดตามเหมือนกันนะตัดมาที่อันนี้ก่อนนะจากความเก่งต่างๆของ God Slayer เนี่ยดังนั้นผู้พัฒนาจึงออกแบบให้มีลักษณะคล้ายมนุษย์มากขึ้นแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบเหนือกว่า 2 ร่างที่ผ่านมาคิดดูแค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะ God Slayer เขาเกิดมาเพื่อฆ่าเทพเจ้านะฮะซึ่ง God Slayer จะปรากฏในสมรภูมิในนาทีที่ 15 ของเกมและก็จะ refresh ทุก 4 นาทีหลังจากการสังหารถ้าหากทีมเอาชนะ God Slayer ได้เนี่ยเราจะได้รับ buff Dark Slayer Power 3เห็นไหม1 2 3 เลยนะครับซึ่ง buff นี้จะคล้ายกับ Dark Slayer Power 2 ก็คือจะเพิ่มการป้องกันทางกายภาพป้องกันเวทมนต์แล้วก็ฟื้นฟู HP แต่ว่าหน่วยที่เพิ่มเนี่ยมันจะเยอะกว่า Power 2 เพราะมันเป็นเลเวลที่สูงกว่าแล้วก็มันจะมี signature ของ buff นี้นะครับ buff 2เนี่ยเรียก Drake ใช่ไหม buff นี้เนี่ยไม่ต้องเรียกครับ creep เลนกลางใน wave ถัดไปเนี่ยจะถูกแทนที่ด้วย God Slayer ทันทีโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากทีมเราเนี่ยตีมังกรชนิดใดชนิดหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วเราเนี่ยจะไปเอาอีก buff หนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยโจมตีเบาลงอันนี้ก็เหมือนเดิมนะจากข้อมูลตรงนี้นะถ้าทีมไหนอยากฟาร์มเร็วตีมังกรแสงถ้าอยากตีป้อมเร็วตี Dark นะฮะ นอกจากการปรากฏตัวของมังกรทั้งสองแล้วเนี่ยมันจะมีระบบ Day Night System โอ้โหระบบกลางวันกลางคืนมาด้วยนะครับอันนี้เป็นของใหม่เลยนะครับง่ายๆเลยก็คือหลังจากเวลาในเกมเนี่ย15 นาทีเนี่ย God Slayer ปรากฏตัวใช่ปะแล้วช่วงเวลาในเกมเนี่ยจะกลายเป็นกลางคืนนะมันแสดงถึงว่าเมื่อ God Slayer และความมืดมาเยือนเนี่ยการต่อสู้ที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น Common Sense เลยนะครับเพราะแบบกลางคืนเนี่ยทุกอย่างก็จะอันตรายขึ้นนะครับ creep lane ทั้งสองฝ่ายก็จะแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสพลิกเกมสูงมากขึ้นนะครับซึ่งลองไปเล่นกันดูนะในตัวเกมพอ 15 นาทีมันแจ้งแบบตื่นเต้นมากมันบอกว่า God Slayer เนี่ยปรากฏตัวแล้วเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายโอ้โหพี่เนี่ยตกใจเลยครั้งแรกที่มันแจ้งเตือนมานะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยมันก็ล็อกกับ Objective อย่าง God Slayer อย่างที่บอกนะแล้วก็มันถือว่าเป็นช่วง late game นะซึ่งในช่วง late game เนี่ยผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายได้เปรียบหรือเสียเปรียบเนี่ยต้องโฟกัสทั้งคู่นะถ้าใครเผลอก็อาจจะแพ้ก็ได้นะครับเห็นไหมการที่ปรับ Battlefield 4.0 มาเนี่ยพี่รู้สึกเลยว่าระบบเนี่ยมันทำให้สมดุลเกมเนี่ยมีความซับซ้อนแล้วก็สนุกมากขึ้นนะครับมาหัวข้อต่อมานะเป็น interface 4.0 นะจากหัวข้อ 1 2 3 เนี่ยพูดถึง map มาเป็นหลักใช่ปะแต่ผู้พัฒนาเนี่ยไม่ได้ modify แค่ map นะเขา modify ทุกหน้าของเกมเลยนั่นก็คือ interface นั่นเองนะไปเดี๋ยวเราไปดูทีละส่วนนะเริ่มจากล็อบบี้แล้วก็โหมดต่างๆ ซึ่ง overall การออกแบบ interface เนี่ยผู้พัฒนาเนี่ยอยากจะให้ดูกระชับโทนสีเนี่ยออกแนวสว่างแล้วก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะดูง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนรกๆนะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าเกมได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่งงนะฮะซึ่งบอกเลยว่า interface เนี่ยดูดิทั้งล็อบบี้โหมดต่างๆ สวยดูดีเรียบหรูแล้วก็ชัดเจนสุดๆนะมันดูแบบไฮโซขึ้นมาเลยอะต่อมาจะเป็นหน้าจับคู่กับการจัดหาทีมนะครับอันนี้ก็ดูเรียบหรูสบายตาแล้วก็แบบสวยมากๆนะมันดูไหลลื่น smooth ไปหมดอะแล้วก็พี่อยากรู้นะว่าหน้าจับคู่กับ interface เนี่ยมันคือสถานที่ไหนในอาธนอนะครับนอกจากความ smooth เนี่ยผู้พัฒนาเขาบอกว่ามันจะเพิ่มความตื่นเต้นให้ก่อนเริ่มเกมมันไม่ใช่แบบอะไรที่แบบนิ่งๆแข็งๆอะและในส่วนต่อมาจะเป็นหน้าที่เลือกฮีโร่แล้วก็หน้าโหลดเข้าเกม อันนี้ก็ทำมาได้อย่างสวยมากๆ แล้วก็เลือกง่ายชัดเจนนะฮะพี่ชอบในส่วนที่พอเราเลือกเสร็จใช่ปะก่อนที่เข้าเกมเนี่ยมันจะซูมมาที่หน้าโมเดลฮีโร่ที่เราเลือกอะซึ่งบางคนก็จะมีท่าน่ารักน่ารักหรือท่า signature อย่างอิกกี้หรือว่าอย่างน้องอาญาที่แบบชู 2 นิ้วอะไรเงี้ยเป๊ะนะเห็นไหม detail เล็กๆเขาก็เล่นนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะจะมีการปรับ interface สรุปผลการเล่น จากเดิมเนี่ยจะเป็นการแจ้ง MVP ปกติทั่วไป แต่อันใหม่มันจะมี action พิเศษสำหรับผู้ที่ได้ MVP นะมันแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยเป็น very important person จริง ๆ ของเกมนะเอ้ยไม่ใช่ดินั่น VIP สิ MVP คือมันแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยเป็น most valuable player ของเกมนี้ผู้เล่นทรงคุณค่านะฮะนอกจากนั้นนะมันจะเพิ่มตัวเลขแสดงความเสียหายมา จากเดิมเนี่ยจะมีสีเขียว สีแดง สีม่วงสีขาวใช่ปะอันนี้เกมเพิ่มสีเทามาถ้าหากเราเนี่ยโจมตีใส่เกราะศัตรูซึ่งอันนี้พี่ว่าโคตรดีเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยคำนวณ damage ได้ด้วยนะฮะต่อมาน่าจะเป็นโอกาสพลิกเกมอันเนี้ยเขาบอกว่าถ้าหากเราเนี่ยอยู่ในทีมที่เสียเปรียบใช่ปะแล้วเราเนี่ยไป shutdown ฮีโร่ศัตรูคนหนึ่งได้อะเราจะได้เงินเพิ่ม ซึ่งอันนี้ตัวเกมจะคำนวณมาให้นะว่าให้เงินเท่าไหร่นะรวยนะโอ้โห kill เดียวได้ 240 ในรูปนะ ต่อมานะจะเป็นการปรับสมดุลป่า GM เนี่ยบอกว่าจาก feedback เก่าๆเนี่ยผู้เล่นในตำแหน่งเลนกับผู้เล่นป่าเนี่ยชอบทะเลาะกันเรื่องดูดเวลอะไรเงี้ยแท็ก creep อย่างเงี้ยดังนั้นไอเทมป่าอย่าง Hunter Knife เนี่ย GM ก็เลยมี passive ขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากฮีโร่ป่าที่มีไอเทมนี้เนี่ยไปแท็ก creep lane เนี่ยจะได้ค่าประสบการณ์กับเงินเนี่ยแค่ 40%ส่วนคนอื่นเนี่ยได้ 100% นะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะหมดไปหลังจากเกมผ่านไป 5 นาที อันนี้พี่คิดว่าผู้พัฒนาเนี่ยอยากจะให้ตำแหน่งของฮีโร่ในเกมเนี่ยโฟกัสที่ตำแหน่งตัวเองอ่ะเหมือนป่าก็ฟาร์มอยู่ในป่าเป็นหลักอย่างเงี้ยไม่ต้องแท็ก creep มากเกินไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนจนนะฮะและหัวข้อต่อไปจะเป็นการเลือกตำแหน่งล่วงหน้าเห็นไหมเยอะมากเลยนะวันนี้ อันนี้ถ้าใครได้เข้าไปเล่นเนี่ยน่าจะเข้าใจกันแล้วก็คือพอเรากด rank ที่มีการแบน pick ใช่ป่ะก่อนหน้าที่จะเข้าหน้าแบนเนี่ยเขาจะให้ผู้เล่นเนี่ยเลือกเลนก่อนจิ้มเลยอ่ะซึ่งแป๊บเดียวนะหลังจากนั้นก็เข้าสู่หน้าแบน pick ซึ่งแต่ละฝ่ายเนี่ยจะแบนได้ฝั่งละ 3 ตัวที่ไม่ซ้ำกัน ซึ่งคนที่แบนก็คือตำแหน่งของผู้เล่นลำดับที่ 3 4 5นะฮะทำพร้อมกันได้เลยภายใน 30 วินาทีนะครับแล้วหลังจากนั้นจะเป็นการเลือกฮีโร่ที่เราจะเล่นนะฝั่งละ 20 วิคือเร็วมากๆนะคือเมื่อก่อนเนี่ยแบน pick ทีใช่ไหมเราเลือกเสร็จอะไรเสร็จอาจจะแบบไปกินน้ำไปพักสายตาไปฉี่แต่ตอนนี้ไม่ได้นะต้องถือมือถือไปด้วยนะครับและนอกจากนั้นนะครับพูดถึงเรื่อง rank กันแล้ว เราก็มี rank ใหม่ด้วยนะครับก็คือ Supreme Conqueror ซึ่งตำแหน่งนี้ก็คือเป็นตำแหน่งของผู้เล่น Conqueror ที่มีดาวเนี่ย50 ดาว ซึ่งถ้าขึ้นมาถึง Supreme Conqueror แล้วเนี่ยก็จะได้รับรางวัลมากมายให้สมกับความเก่งที่เราเนี่ยไต่ rank มานะครับแล้วก็ rank Supreme Conqueror นะครับ50 อันดับแรกของเซิร์ฟเวอร์ก็เป็น Glorious Ruler เหมือนเดิมอันนี้พี่ว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาสำรวจนะว่าผู้เล่นบางคนพอขึ้นมาถึงตำแหน่งนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแรงผลักที่จะเล่นต่อ จะไปถึง Glorious Ruler ก็ยากมากเพราะว่ามันไกลมากถูกปะดังนั้นเขาก็เลยมี Supreme Conqueror มาทำให้เกิด challenge ใหม่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยไต่ rank มากขึ้นนะฮะและส่วนสุดท้ายนะก็คือจะเป็นการปรับระบบการจัดทีมนะครับซึ่งในการสร้างทีมกด 5 ไต่ rank เนี่ยเจ้าของห้องเนี่ยสามารถชวนคนที่ rank ต่างกัน 2 ขั้นได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากพี่อยู่ rank Diamond ใช่ไหมพี่สร้างห้องพี่สามารถชวนเพื่อนที่อยู่ rank Gold กับ rank Plat มาเล่นด้วยกันได้มันก็ทำให้เราเนี่ยเจอเพื่อนแบบเล่นต่าง rank ได้มากขึ้นเนี่ยฮะอันนี้จะเป็นข้อมูลต่างๆที่พี่เนี่ยสรุปมาให้แต่จริงๆอ่ะจากเว็บไซต์ของ Garena ROV Thailand เนี่ยมันจะมี detail การ modify อีกหลายส่วนนะไม่ว่าจะเป็นเขาปรับปรุงเรื่องการกดไลค์การ modify waypoint รวมถึงข้อมูลของโหมด Abyssal Clash นะฮะใครดูเต็มๆเนี่ยไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ Battlefield 4.0 นะรุ่งอรุณแห่งการกำเนิดใหม่ในวันนี้นะครับบอกเลยว่าเราเนี่ยเหมือนได้เล่นเกมใหม่จริงๆนะครับ3คำแรกจากต้นคลิปก็ยัง 3คำนั้นอยู่ก็คือสวยสดมันจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพสวยนะครับเนื้อหาเกมหรือทุกอย่างมันสดใหม่แล้วก็เล่นอย่างมัน ในคลิปนี้พี่ก็หวังว่าทุกคนที่ได้ดูข้อมูลเนี่ยจะสามารถแบบเอาไปปรับใช้ในเกมได้รู้ว่าแบบ buff ตัวนี้เนี่ยต้องทำยังไง แล้วเราต้องเล่นยังไงปรับตัวยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวไปเล่นเกมก่อนคลิปหน้าต้องคอยติดตามนะว่าเป็นคอนเทนต์อะไรนะจ๊ะไปดีกว่า สวัสดีครับ